นี่เราออกจากร้าน Eat Your Bowl นะอร่อยมากทุกคน เดี๋ยวจะเดินกลับไปทางเดิมนะทุกคนเผื่อใครจะมา เอ่อกระตุ้นเศรษฐกิจอยากจะทาน Eat Your Bowl นะเป็นแบบแนวสุขภาพมีทั้งกาแฟกาแฟอาหารเช้าประมาณนี้เนาะเปิดเก้าโมงหยุดวันจันทร์นะทุกคนจ๋านี่จ้าร้านทำเลจะเป็นแบบนี้นะตรงไปย่านนี้จะมีฝรั่งเยอะหน่อยจะเป็นแนว แบบที่พักฝรั่งเยอะนะฮะจะเป็นแบบคาเฟ่ นะครับ นี่ครับ อร่อยมากทุกคน Eat Your Bowl นะฮะเพิ่งเคยกินเหมือนกันปกติแล้วเนี่ยเห็นแต่สมูทตี้ที่เอ่อที่เป็นแนวปั่นๆใช่ไหมแบบแนวนั้นแต่นี้คือผลไม้มาประดับตกแต่งให้หน้าตาสวยงามกินได้ทั้งชามแล้วก็สามารถเลือกเมนูได้เลยนะฮะ อยู่ตรงแถวเจริญประเทศเดินมาเรื่อยๆนะครับทะลุกับถนนช้างคลานจากทุกคนจ๋า ช้างคลานก็คือถนนไนท์บาซ่า นะฮะจำง่ายๆโรงแรมเพชรงามจ้ะไม่ไกลจาก Eat Your Bowl นะเยื้องๆกัน แล้วก็ถ้าเกิดเราเดินไปข้างหน้าแน่นอนเลี้ยวซ้ายก็ตรงเจริญประเทศซอยหนึ่งก็เป็นข้าวซอยไงแหล่งข้าวซอยอร่อยอีกเจ้าหนึ่งข้าวซอยเฟื่องฟ้า แล้วก็ข้าวซอยอิสลามอยู่ในซอยนั้นและนี่ก่อนอื่นอุ้ยได้ดอกไม้นี่ของจริงหรือเปล่าเนี่ยของจริงทุกคน ของจริงจ้าอุ้ยหอมก่อนนะขอขอดมหน่อย ไม่มีกลิ่นนะทุกคน นะฮะอยากจะบอกความในใจนะอ๋อ Eat Your Bowl ตอนแรกเนี่ยเรายังรู้สึกแบบเอ๊ะ คืออะไรอ่ะอะไรเงี้ยพอเห็นโอ้ตายแล้วน่าทานจังเลยรู้นึกภาพออกเลยว่า เขาต้องมีประสบการณ์ในการทำอาหารมากเลยมีไอเดีย ปรากฏว่าถามไปถามมาเมื่อกี้เจ้าของเคยอยู่เมืองนอกก็เลยแบบแนวฝรั่งไง ก็มีความคิดสร้างสรรค์จากทุกคนจ๋า นะฮะก็เลยมาประดิษฐ์ประดอยทำร้านอาหารช่วงโควิดนะฮะเขาบอกว่าเอ่อลูกค้าส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งมังค่าคนไทยก็เริ่มติดนะฮะ นะใครจะมาสนับสนุนกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะกินเนี่ยใช้เวลาหน่อยนะเพราะมันเย็นไง อ่ามันเย็นเปรี้ยวๆหวานๆมีบลูเบอร์รี่มีราสเบอร์รี่มีถั่ว แคชชูนัทอย่างเงี้ยนะครับ ต่างๆนานางาดำมะพร้าวมะม่วงนะ นะฮะตามฤดูกาลเลยทุกคนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนเผื่อใครสนใจมาเที่ยวเชียงใหม่นะฮะนอกจากจะขึ้นเหนือลงดอย นะขึ้นดอยก็มากินได้นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปข้าวซอยอ๋อพรุ่งนี้ไปทานอาหารเช้า เจ้าหนึ่งเหมือนกัน ที่อร่อยแต่เย็นนี้เนี่ยว่าจะไปหมูกระทะจะไหวไหมเนี่ย นะฮะหมูกระทะ หรือยังไงดี เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้ยรถหรูยังรอเราอยู่เลยอ่ะ ตายแล้วรอฉันจนฉันกิน Eat Your Bowl อิ่มแล้วแล้วคนขับอยู่ไหน คนขับอยู่ไหน สวยมากเลยทุกคนจ๋าถ้าเกิดเรายืนทำคลิปเนี่ยเขาจะมองว่าเราแอบอ้างไหมทุกคนนะ นี่คือถนนเจริญประเทศ ขนานตรงฝั่งนู้นนะฮะก็จะเป็นช้างคลานโอเค เดี๋ยวเราต้องขึ้นรถแล้วทุกคนเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ กดไปเรื่อยๆนะถึงแม้ว่าช่องของเราจะไม่มีคนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสน แต่เราทำด้วยหัวใจอะไรดีก็อร่อย เราจะมาฝากจ้าทุกคนขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามทุกคลิปเลยนะครับนะ channel ช่องนี้นะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปนะจะเอาอะไรมาอร่อยๆนะฮะฝากกันต่อไปนะครับ This is your car? Yours? <laughs> โอเค นะครับโอ้ยเลิศมาก เดี๋ยวต้องแอบทำคลิปสักหน่อยละทำเป็นเหมือนว่าเราเป็นเจ้าของ